สวัสดีครับ ผมอาจารย์กิตจากสาขาวิชาการจัดการคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยรังสิตครับ สำหรับสาขาวิชาการจัดการนะครับของคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยรังสิตมีอยู่ทั้งสิ้น สาม แขนงวิชาด้วยกันนะครับ โดยแขนงวิชาที่หนึ่งนะครับเป็นเรื่องของการจัดการทั่วไป แขนงวิชาที่สอง การจัดการทรัพยากรมนุษย์ และแขนงวิชาสุดท้าย แขนงวิชาที่สาม การเป็นผู้ประกอบการนะครับในทั้งสามแขนงวิชาในสาขาวิชานี้นะครับมีอาจารย์ที่ดูแลนักศึกษาทุกคนประมาณ สิบเอ็ด ท่านด้วยกันนะครับซึ่งมีความเพียงพอกับจำนวนนักศึกษานะครับที่เข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัยรังสิตในสาขาวิชาการจัดการนี้นะครับ คราวนี้นะครับผมจะขอแนะนำสาขาวิชาการจัดการนิดนึงว่าทำไมเราถึงต้องเรียนสาขาวิชาการจัดการ เวลาเราเป็นผู้บริหารหรือเป็นผู้ประกอบการ แน่นอนเราต้องนึกถึงว่าจะต้องมีผู้ที่เป็นผู้บริหารหรือเป็นผู้จัดการที่อยู่ในองค์กรถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นนี่เป็นเหตุผลหนึ่งเลยครับที่เราจึงต้องเรียนในเรื่องของการจัดการ เพื่อที่จะได้ไปบริหารไปจัดการทั้งคนที่อยู่ในองค์กร ทั้งวิธีการบริหาร ทั้งสไตล์ในการบริหาร เพื่อให้ธุรกิจของเรานั้นสามารถประสบความสำเร็จได้นั่นเอง สาขาวิชาการจัดการเรียนอะไรนะครับก็จะสอดคล้องกับ สาม สาขาวิชา สาม แขนงวิชาที่ได้กล่าวไปแล้วครับ แขนงวิชาที่หนึ่ง การจัดการทั่วไป ยกตัวอย่างเช่น เราก็จะได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องของภาวะผู้นำนะครับว่าเวลาอยู่ในองค์กรเราควรมีภาวะผู้นำในการบริหารจัดการคนอย่างไร เรื่องของการจัดการธุรกิจระหว่างประเทศ แน่นอนเราไม่สามารถที่จะทำธุรกิจอยู่ในแต่ประเทศเพียงอย่างเดียวเท่านั้น เราก็สามารถที่จะหาโอกาสทางการตลาดใช่ไหมครับเพื่อการเติบโตของธุรกิจของเรา เราก็ต้องเรียนการบริหารธุรกิจระหว่างประเทศ รวมถึงวิชาการบริหารจัดการความเสี่ยงก็เป็นหนึ่งในวิชาที่สำคัญ และหลายธุรกิจและหลายองค์กรให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนความเสี่ยงนะครับว่ามีอะไรบ้างที่เป็นความเสี่ยงที่จะส่งผลกระทบกับธุรกิจของเรา เพราะฉะนั้นนะครับถ้าคุณได้เข้ามาเรียนในสาขาวิชาการจัดการ ยังมีอีกหลากหลายวิชาที่น่าสนใจที่เราสามารถเอาไปใช้ได้ในชีวิตจริงนะครับแขนงวิชาที่สอง การจัดการทรัพยากรมนุษย์แขนงวิชานี้เกี่ยวกับเรื่องของนะครับการคัดเลือกบุคคลเข้ามาทำงาน พูดถึงสามรีด้วยกัน รีที่หนึ่ง Recruit เลือกบุคคลเข้ามาทำงานนะครับจะหาวิธีการใดคนที่เก่งคนที่มีความสามารถในองค์กรนะครับ รีที่สอง Retain เราจะรักษาพนักงานเอาไว้อย่างไรดีนะครับด้วยการฝึกอบรมพัฒนาความรู้ความสามารถนะครับประเมินผลการปฏิบัติงานของเขา และรีที่ สาม คือ retire เราจะดูแลพนักงานจนกระทั่งเกษียณอายุอยู่ไปอย่างไรดีนะครับนี่คือวิธีการของการจัดการทรัพยากรมนุษย์ที่ทุกๆ องค์กรอย่างน้อยต้องมีครับแผนกนี้ที่อยู่ในองค์กร ดังนั้นค่อนข้างที่จะมีความสำคัญและเป็นโอกาสที่เราจะสามารถประกอบอาชีพได้ในอนาคตสำหรับแขนงที่ สาม การเป็นผู้ประกอบการ เป็นแขนงวิชาน้องใหม่ในสาขาวิชาบริหารธุรกิจครับ ซึ่งเราก็จะเจอครับในวิชาที่น่าสนใจอย่างเช่น เกี่ยวกับเรื่องของนวัตกรรมในในการดำเนินธุรกิจ เรื่องของการคิดเชิงออกแบบ เรื่องของ business simulation นะครับก็คือการจำลองธุรกิจจากกรณีศึกษาจริง ๆ ซึ่งมีอาจารย์ที่อยู่ในแวดวงของธุรกิจครับแล้วนำความรู้มาสอนกับพวกเราโดยตรงนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าจากสิ่งที่นะครับอาจารย์ได้อธิบายมานี้นั้นนะครับค่อนข้างที่จะมีประโยชน์พอสมควรเลยนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจ สิ่งหนึ่งที่อยากฝากเอาไว้สำหรับน้องๆนะครับ นั่นก็คือว่าอาจารย์ที่มาสอนส่วนหนึ่งนะครับเป็นนักทฤษฎี ส่วนหนึ่งมาจากองค์กรมาจากธุรกิจจริง ที่สามารถนำประสบการณ์นำความรู้นะครับเอามาถ่ายทอดให้กับนักศึกษา อย่างเช่นตัวของอาจารย์กิตเองนะครับเคยทำงานในชิ้นส่วนยานยนต์อุตสาหกรรมชิ้นส่วนยานยนต์นะครับประมาณ สิบสี่ ปีก่อนที่จะมาเป็นอาจารย์ ดังนั้นนอกจากทฤษฎีที่จะได้เรียนรู้แล้วแน่นอน เราก็จะเอาจากนประสบการณ์จริงนะครับจากกรณีศึกษาที่เราเคยเจอสามารถที่จะมาฝึกฝนนะครับแล้วก็มาถ่ายทอดกับน้องๆได้นั่นเอง สุดท้ายนี้นะครับหวังว่าจะได้เจอกับน้องๆที่น่ารักทุกคนนะครับมาเจอกันในมหาวิทยาลัยรังสิตแห่งนี้ สาขาวิชาการจัดการยินดีต้อนรับนะครับและอาจารย์กิจจะรอเจอน้องๆทุกคนนะครับ สวัสดีครับ